นางวันทอง
สรุปว่าอยากดูลิเกก็ได้ดูนะคะ
คนชาชั่ว
ตอนกำลังแบบ
เธอคงหลงมัวมอมเมา
สนุกสนานเลยจ้า
นี่หรือเมียรัก ของเรา
หน้า NDK นะ
ที่คอยเติมเขา บ้าบิน ตายเถิดวันทอง สองใจ ฝันให้ระคาย ราคิน
ของสายทอง
ตายเถิดวันทอง
อยากทำอะไรก็เชิญ
พอแล้วพี่พอแล้วอย่าทำกันเลย
ข้าจะเหลือพยายามปากดี มันคิดว่าเป็นใคร ถึงได้กล้ามาว่าข้าอย่างเนี้ย
ถ้าคิดว่าอีนางลาวทองนี้มันดีกว่าน้อง
คุณหนู
ก็ไปอยู่กับมัน
คุณหนูเจ้าค่ะ คุณหนูเจ้าค่ะ
นี่วันทอง
คุณหนู คุณหนูเจ้าค่ะคุณหนู
พี่แผนกลับมาเถอะจ้ะ
คุณหนู
ไอพี่
สองคนนี้